ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วนะครับผม อันนี้ก็มาจอดแอบอยู่ใต้สะพานนะ เพราะเดี๋ยวเกมตำรวจนะ ยาวอีก ก็เลยมาแอบอยู่ตรงนี้นะ ไกลๆหน่อย ไฟเขียวแล้วค่อยไป อันนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับผม อีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว เลี้ยวซ้าย แล้วก็ตรงนะครับผม ไปก่อนเด้อพี่ ไฟแดงอีกแล้วโอ้โหกูละเสียวจริงๆจอดนี่ก็ได้เอาดิ จอดนี่ก็ได้เอาดิ ไม่อยากจอดใกล้ไฟแดงนะเสียว ใกล้ถึงยังวะเนี่ย ใกล้แล้วนี่นะ ปั๊มพีทีสาขานครศรีธรรมราชแปดนะครับผม ไปไฟเขียวแล้ว ต่อว่าจะไปรีวิวรถน้องเจนะแต่ว่า เหมือนกล้องผมจะไปไม่ถึงหรือเปล่า เหมือนแบตมันจะหมดนะ ไฟแดงอีกแล้วอ่ะ เสียวว่ะ โอเคเขียวแล้ว แดงอีกแล้ว โอ้โหป้อมอยู่ด้านหน้าเลยว่ะ แซกเอาไงเนี่ยวัยรุ่น มีพี่หลวดไหมเนี่ย ไม่มีหรอกมั้ง ซ้ายผ่านตลอดโอ้โห เผื่อเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนะผมหลบมานี่ก่อน โอ้โหป้อมพี่หลวด เสียวสันหลังวาบๆเลยว่ะ เขียวสักทีดิพี่ โรงเรียนอนุบาลนครศรีธรรมราชนครราชสีมาทุยนคร นครศรีธรรมราช ปั่นจิตนะ อันนี้ผมถอดเสื้อแขนยาวออกนะเพราะว่าตอนขี่มาเจออุปสรรคนะครับผม พอขี่แล้วลมมันตีซิปมันรูดลงนะทำให้ขี่รถลำบากมากนะมัวแต่พะวงกับเสื้อกันหนาวก็เลยถอดซะ ขี่แม่งแขนสั้นหนาวๆแบบนี้แหละ <laughs> อีกนิดเดียวก็ถึงน้องแล้วนะครับผม น้อง เจ อาร์ หก นะครับผม เดี๋ยวไปทำคลิปด้วยกันนะ สักหน่อยนึง แต่ต้องรอดจากพี่ตำรวจให้ได้ก่อนนะครับผม โอ้โหไฟแดงนี้พี่ตำรวจเต็มเลยนะ โดนแน่ๆกูโดนแน่ๆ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  ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีนะครับผม ตองหนึ่งหนึ่งหนึ่งเลยนะถือว่าโชคดีแล้วกัน โหเสียวเลยพี่เขาเดินถือไม้กวาดมาเลยจะโดนล็อกแล้ว นี่ก็น่าจะเข้าตัวเมืองแล้วนะครับผม เอ้าไม่ใช่ปั๊มนี่หว่าไอ้เหี้ยเอ้ยนึกว่าปั๊ม หลอนเลยกูนึกว่าเจอปั๊มแล้วนะครับผม ยังไม่เจออีกเหรอเนี่ย เห็นสีเขียวๆนะเมื่อกี้ พอดีว่าน้องรออยู่ปั๊มพีทีนะครับผมผมเห็นอะไรเขียวๆก็เลยนึกว่ามันถึงแล้วตะกี้ <laughs> เป็นร้านอะไรไม่รู้นะตัว จี บวก พี่ตำรวจยืนเต็มป้อมเลยเมื่อกี้ มาแล้ว สวัสดีครับ โอ้ย ได้ลุ้นทุกไฟแดงน้องเอ้ย ไฟแดงตะเกียยืนกันเต็มป้อมเลย
นั่นแหละผม
ดีนะแม่งไฟเขียวพอดีพี่รีบมาเลย
ผมบอกว่าต้องระวัง
มาเสื้อแขนสั้นเลยเนี่ย
อ้าวแล้วพี่ไม่ใส่ได้กันยาว
ใส่มาแล้วซิปมันรูดลงเรื่อยๆอ่ะพี่เลยถอดใส่เสื้อแขนสั้นดีกว่า หมูทำไม R6 ตัวจริงมันดูสูงจังวะของเราอ่ะ
ยางหรือเปล่าพี่
อ๋อเปลี่ยนยางมาด้วยเหรอ
ไม่ยางเดิมมันก็สูงอยู่แล้วยิ่งผมใส่รองเท้าแตะผมขี่ลำบากเลยแหละ
มันจะหลุดปะวะเนี่ยไม่หลุดหรอกเนาะ
โคตร โยกรถได้เลยอะพี่
โอ้โห
เร่งได้เลย
แล้วเราไปไหนต่อเนี่ย
ไปนี่เลยพี่
ขี่ไปทางไหนก็ได้ให้พี่ไม่โดนตำรวจจับอะ
ต้อง มันมี ถ้าให้ล้อก็เข้าตรงเส้นเดอะมอลล์แล้วก็ไปแยกออกไปทาง
โคตรมอมเลยรถดูดิ
นี่นี่ผมก็เพิ่งถอยมาเลย
ปะ เอ้าแล้วต่อมาแยกเหรอของเราอะ
ใช่พี่
พี่ต่อมันมีอะแดปเตอร์ตรงนี้ไง
ยังไม่ได้ซื้อเลยนี่ยืมเข้ามาอยู่เลย
นี่ไงมัวแต่เอาตังค์ไปซื้อหมวกดูพี่ดิ ขับมาโหแม่งสายเป็นเจ้าเข้าเลยอะ ขี่ยากมาก อยากจะซื้อใหม่กับเขาสักใบเหมือนกันเนี่ย ใส่ดีปะ
อ่ะพี่ลองใส่ดูดิ โคตรเบาอ่ะ
เอ้ยเบาจริงเบากว่าใบนี้อีกอะ
พัน พันเนี่ย พันหนึ่ง
เออเบามากโคตรเบาเลยอะแล้วโดนลมมันไม่ปลิวเหรอวะ
ไม่นะพี่
ไอตัวนี้มันปั๊มได้ปะ
ปั๊มได้
ไหนอะมันปั๊มตรงไหนอะ
ปั๊มข้างใน
กดเอาเหรอ
ใช่พี่
อ๋อ
เวลากดออกมันก็จะมี
อันนี้ไซส์อะไร
ไซส์ M
แบตพี่กล้องจะหมดวะกล้องแบตพี่จะหมดเนี่ย
พี่มีแบตสำรองล่ะ
อืมไม่มีอะ
เอาผม มีอยู่
มาคำรามแล้วนะครับผม เสียงอย่างเพราะ นำเลยน้อง ท่อน้องเป็น N Pro ด้วยนะครับผม เอ๊ะ N Pro หรือ เอ็น วัน วะ เอ็น วัน นะ ถ้าผมมองไม่ผิด หูท่อสวยนะ มา R6 เจ้าถิ่นนะครับผม กับ แซด เอ็กซ์ กรุงเทพ <laughs> รวยรวย มาโคราชทั้งทีต้องสักหน่อยนะครับผม โอ้แต่เสียงเสียงเหมือนแบบกอคันเร่งไว้แม่งดังจริงนะ R6 โคตรดังอ่ะ ดูดิดูดิให้ฟังเสียง โอ้โหเป็นไงอ่ะ เจียวจ้าวเลยนะครับผมทีนี้ สองคันแต่สนั่นทุ่งอ่ะบอกเลย อันนี้เดอะมอลล์โอ้โหเดอะมอลล์โคตรใหญ่เลย โอ้สาวแว่น ออกเลยน้องออกเลย วันนี้เรามาเป็นผู้ตามนะครับผม ให้น้องนำนะ โหมีมีป้อมตำรวจทุกแยกจริงๆนะอยู่นี่ เดี๋ยวให้น้องเจลอง feel ตัวพันดูนะครับผมผมก็อยากลอง feel R6 น้องมันเหมือนกันนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไหนลองเรียกแซก R6 สิ เดี๋ยวเราลองมาถามน้อง feel น้องเขาดูนะครับผมถ้าน้องได้ลองขี่แล้วอะ ใส่เสื้อคนดังด้วยนะครับผม อันนี้ปู่ก็เพิ่งผูกมาให้เลยนะครับผมไพศิลป์ เสียงหวานเกิน โอ้น้องแต่งอย่างเต็มมาดูกูดิ <laughs> กูดิถุงมือก็ไม่ใส่เสื้อก็แขนสั้น นะ กึ่งยางก่อนนะครับผม อะไรวะ เฮ้ย โอ้ เอ็นพันสีแดง ของพี่ออสปะเนี่ยทำไมเหมือนกันจังเลย น้องพาพี่ไปไหนเนี่ยน้อง เลี้ยวซ้ายบ่ เอาเอาไงเอากันมาดิ โอ้ยอากาศดีนะครับผม อากาศเป็นใจนะฝนไม่ตกครึ้มๆ เอาน้องเอาน้อง อุ้ย สามร้อย แบตผมเหลือประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเมื่อกี้ดูจากตอนที่จอดคุยกับน้องนะ เอายังอ่ะน้อง เอายังอ่ะน้องพี่รออยู่นะน้อง เอาเลยเปิดเลยเดี๋ยวพี่ตามน้อง เดี๋ยวพี่ตามเก็บผลงานให้ โอ้ยฝนลงแล้วเนี่ย น้องไม่เปิดผมก็ไม่ตามนะตามไม่ได้ <laughs> ไม่รู้ทาง แต่ตัดบื้อบื้อบื้อไม่รอน้องนี่ก็ไม่ใช่เรื่องนะผม โอ้กระบะมาไว เอาเลยเอาเลยเอาไม่รู้เอาเลย โอ้ยเอาหกไม่สวยจัดเลยว่ะ ฮะ นำให้ให้พี่นำอ่ะน้อง ให้พี่นำบอก พี่ก็ไม่ค่อยรู้ทางเด้อ ไปแล้ว รอด้วย เฮ้ย หล่อเท่เลยว่ะ อาหกคันนี้หล่อจริงๆเลยครับผม <laughs> น้องบอกปวดหัวอ่ะพี่ปวดหู สวยดีนะครับผม อาร์ หก กองบินนี่บอก เลี้ยวนี่บ่น้อง อ้าวไม่ใช่ เลี้ยวซ้ายบ่ เลี้ยวซ้ายทำไมน้องอยู่ขวาล่ะน้อง
ตรงนี้จะมีไฟแดงแล้วก็เลี้ยวซ้ายพี่
อ๋อแล้วเมื่อกี้เองส่งสัญญาณฝั่งไหน
ฮะ
เองส่งสัญญาณฝั่งไหนตะกี้ โอ้
อะไรนะพี่
เมื่อกี้เองส่งสัญญาณฝั่งไหน
ผมไม่พูดเหมือนกัน
มาบ่อยปะ
ว่าอยู่พี่ เพื่อนมันชอบหาสาวมาถ่ายรูป
อะไรนะ
เพื่อนมันชอบหาสาวมาถ่ายรูป
อ๋อ โอ้เสียงหวานจัด เดี๋ยวเชนเกียร์ลงไล่ตูดน้องนะครับผม อะไรวะ รอไฟแดงแล้วน้อง เลี้ยวไหนอะไหนบอกเลี้ยวซ้ายอะ จอดรอ โอ้ ถึงแล้วนะครับผมเครื่องบินลำใหญ่ อืม ก็ไม่ไกลมากนะครับผมจากทางตะกี้ ปิดน้องมันปิด เอา ไม่ได้เข้าทางนี้บ่อะไรวะ กูนี่มั่วตลอด มั่วทุกงาน โอ้ไม่มีใครมาเลยวันนี้มีแต่เราเนี่ยแหละ เรากับนายน่ะนะ อุ้ยเครื่องบินลำโคตรใหญ่เลยว่ะเอามาใส่ แซด เอ็กซ์ ได้แบบว่าเครื่องมันอะ เสียถึงแล้ว อะไรนะ
ที่จอดไกลจัง
เอา ไม่รู้อะ
โอ้หูดับเลย